ศูนย์ข้อมูลข่าวสารของราชการ สำนักงานคลังเขต หก พิษณุโลก สำนักงานคลังเขต หก ได้จัดตั้งศูนย์ข้อมูลข่าวสารขึ้น เมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ตามพระราชบัญญัติข้อมูลข่าวสารของราชการ พศสองพันห้าร้อยสี่สิบ โดยใช้ชื่อว่า ศูนย์ข้อมูลข่าวสารของราชการ สำนักงานคลังเขต หก พิษณุโลก โดยมีหน้าที่เป็นหน่วยบริการประชาชนที่มาติดต่อสอบถาม ขอทราบข้อมูลที่เกี่ยวกับภารกิจของสำนักงานคลังเขต หก รวมทั้งเปิดเผยข้อมูลข่าวสาร ตามมาตรา เจ็ด และมาตรา เก้า แห่งพระราชบัญญัติข้อมูลข่าวสารของราชการ พศสองพันห้าร้อยสี่สิบ มาแสดงในศูนย์ข้อมูลข่าวสาร และเผยแพร่ผ่านทางเว็บไซต์ของหน่วยงาน ทั้งนี้เป็นไปตามมติคณะรัฐมนตรี เมื่อวันที่ ยี่สิบ เมษายน พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ตลอดจนเป็นหน่วยงานรับเรื่องร้องทุกข์ ร้องเรียน ขอความเป็นธรรม ขอความช่วยเหลือ หรือแจ้งเบาะแสที่เกี่ยวกับภารกิจของสำนักงานคลังเขต หก ศูนย์ข้อมูลข่าวสารของราชการ สำนักงานคลังเขต หก พิษณุโลก เปิดเผยเป็นหลัก ปกปิดเป็นข้อยกเว้น